อ่ะมาถึงเรื่องที่แม้จะเป็นโศกนาฏกรรมค่ะเป็นอุบัติเหตุใหญ่นะคะ
ครับ อาๆ
แต่ก็มีเรื่องที่
อื มครับ
น่าชื่นใจอยู่บ้างพอสมควรละค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ
อา
ทีมงานข่าวของเราไปที่วัดป่าวิเวกพัฒนารามนะคะ
อืมครับ
ก็ที่วัดป่านี้เป็นที่รับศพรับร่างของผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถทัวร์คว่ำนะคะ
อา อืมครับ
ก็บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าละค่ะญาติของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้
อืมๆ
ก็เดินทางไปไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมาก
อื มครับ
สถานที่นี้มีการวางศพหรือว่าจัดศพไว้ทั้งหมด สี่ ศพอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ โดยมีครอบครัวของผู้เสียชีวิตนั่งเฝ้าโลงศพด้วยความอาลัยค่ะ บางส่วนท่านก็ช่วยจัดเตรียมพื้นที่สำหรับการฌาปนกิจศพนะคะ
อืม
ล่าสุดมีศพไปเพิ่มแล้วล่ะค่ะ
อืมครับ
และที่วัดป่าแห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่จัดงานตอนแรกนะอย่างที่เรียนไปว่า สี่ ศพ ล่าสุด สิบสาม ศพแล้วนะคะ
อืม
น้องๆญาติๆต่างๆ หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องก็ไปจุดธูปขอขมาผู้เสียชีวิตกันเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
อา
เรื่องที่ดิฉันเรียนไปเนี่ยก็จะบอกว่ามีเรื่องที่น่าชื่นใจก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผู้บาดเจ็บจากรถบัสพลิกคว่ำที่จังหวัดปราจีนบุรีไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะ
อื มครับ อาๆครับ นี่ครับ อา
ขณะที่ญาติๆก็
เออครับ
มาด้วยความโศกเศร้าอันนี้คือโพสต์ของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
นี่นายกนะครับนายกอิ๊งโพสต์เองเลยครับ
ใช่ค่ะท่านก็
นี่ข่าวที่ว่านี่ครับ
บอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บทุกรายจากเหตุการณ์รถบัสศึกษาดูงานจากจังหวัดบึงกาฬประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำ
อื มครับ อา
ไว้เป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์
อื
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
มครับ เออ
ท่านนายกก็ได้โพสต์ไว้แล้วนะคะใน เฟซบุ๊ก ของตัวเองค่ะ
อืมครับ
แล้วเรื่องนี้ก็มีคำถามต่อมาเยอะค่ะว่าจะบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพเมื่อไหร่ก็ประมาณวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะพิธีจะเป็นแบบเรียบง่ายค่ะแล้วทางวัดป่าเนี่ยเขาก็เป็นวัดที่ไม่ได้มีมโหสถมโหรสพอะไรกระทึกครึกโครมอยู่แล้วก็จะเงียบๆค่ะและเต็มไปด้วยความเศร้าโศกแบบนี้นะคะเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะท่านนายอำเภอพรเจริญท่านก็เรียกประชุมหัวหน้าฝ่ายราชการที่เกี่ยวข้อง้ทั้งหมดเลยค่ะรวมทั้งญาติผู้เสียชีวิตทั้งหมดเข้าร่วมประชุมเพื่อที่จะคุยเรื่องค่าชดเชยคุณสุวิทย์เรื่องนี้สำคัญนะคะเพราะว่าข้อกฎหมายต่างๆประกันต่างๆเนี่ยอันนี้มีอยู่ชัดเจนค่ะผู้ที่เสียชีวิตจะต้องได้อย่างครบถ้วนแล้วผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปดูในที่เกิดเหตุนะคะก็พบว่าเหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างเศร้าสลดแบบนี้แหละค่ะ
อืมครับ อาๆ อืมครับ โอ อืม เออครับ อื มครับ อืม
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย